สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีคลิปดีๆและมีสาระมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอนเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven ผ่าน app K plus ของธนาคารกสิกรไทยเวอร์ชันใหม่ล่าสุดง่ายมากเลยนะครับ สามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ 50 บาทถึง 5,000 บาทต่อครั้ง ถอนได้สูงสุด 20,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับ คิดค่าธรรมเนียม 15 บาทต่อ 1 รายการ ผมก็ได้ทำการทดสอบแล้วก็ปรากฏว่าถอนเงินได้จริงสำหรับวิธีการถอนเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven ผ่าน app K plus มีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ให้ท่านเปิด app K plus ของธนาคารกสิกรไทยขึ้นมา กดเมนูธุรกรรม แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เลือกถอนเงิน เลือก K-Bank Service เลือกเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ร้าน 7-Eleven เลือกบัญชีที่ท่านต้องการจะทำรายการในกรณีที่ท่านมีหลายบัญชี แล้วระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะถอน ค่าบริการ 15 บาทชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดปุ่มต่อไป จากนั้นท่านจะเห็นรายการถอนเงินของท่าน ให้ท่านนำรายการถอนเงินของท่านไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven นำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปด้วยนะครับ เมื่อท่านมาถึงเคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven ให้ท่านแสดง QR หรือว่าบาร์โค้ดแล้วบอกกับพนักงานว่ามาถอนเงิน พนักงานเซเว่นสแกน QR หรือว่าบาร์โค้ดเพื่อทำการถอนเงินให้ท่าน จากนั้นให้ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนมายืนยันตัวตน และใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคาร ที่เครื่องรูดบัตร EDC ของร้านเซเว่นนะครับ ทำรายการสำเร็จหน้าจอบน app K Plus จะแสดงทำรายการสำเร็จนะครับ และรับเงินจากพนักงาน ท่านสามารถเรียกดูรายการถอนเงินย้อนหลังได้ที่ตรงเมนูประวัติ ก็เสร็จสิ้นในการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven นะครับ ผ่าน app K Plus หากท่านดูคลิปนี้จบแล้ว ผมเชื่อว่าทุกท่านต้องทำได้อย่างแน่นอน เพราะว่าผมได้ทำการทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่าถอนได้อย่างง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการถอนเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และมีสาระก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel เพื่อที่จะทำคลิปดีๆ และมีสาระมีประโยชน์ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกต่อไป สวัสดีครับ